นางเอกทำงานหนักจนได้ไปคุยกับรากมะม่วงธิดาก็เสียใจหนักมากเพราะเธอยังอายุแค่เลข2เองเทพธิดาตนนี้ยังติดลำเอียงซะด้วย
เทป และ งั้นขอมา
เกิดรอบนี้อยากได้อะไรโมเปล่าขอไม่แก่ตายเลยได้ไหมอมตะอะไรเงี้ยรอบที่แล้วไม่ได้ใช้ชีวิตเลยได้ตามที่ขอหลังจากลงมาเทพก็แถมบ้านให้อีกหนึ่งหลังเริ่มใหม่สบายไปปะเลยจะลงไปทัวร์หมู่บ้านซะหน่อยได้พบกับสลามที่เข้ามาโจมตีเธอและมันดัน
เฮ้ย งั้น คือเริ่ม จน
drop ของที่ขายได้ก็คิดว่าทางนั้นเราฟาร์มสลามเลยเอาวันละ25ตัวพอแบบ
เธอ
slow life อยู่ได้แบบไม่โดดเด่นหลังจากนั้นเธอก็ทำอย่างนี้ทุกวันจนเวลาผ่านไปไม่นานครับประมาณ300ปีทุกคนต่างจดจำเธอในฐานะแม่มดที่พิทักษ์หมู่บ้านก็จำได้หน่อยเล่นไม่แก่ลงเลยอยู่ดีๆยายสาวกิวก็อยากรู้ว่าความจริงท่านเลเวลเท่าไหร่อ่ะก็ไม่เท่าไรหรอกวันๆก็ตีแต่สลามนั่นแหละพอวางมือเข้าไปผลออกมาก็ตามคาดเลเวลของเธอนั้นคือ99ก็เพิ่งเล่นตีมา300ปีครับเจและเรื่องก็ได้หลุดออกไปคนอื่นก็ต่างเลื่องลือในอำนาจของแม่มดเช่นมีผู้กล้ามาเคาะประตูถึงหน้าบ้านเพื่อท้าดวลกับเธอผลไม่พอมังกรก็มาอีกสักพักก็เริ่มได้ลูกศิษย์คนแรกอยู่ดีๆก็มีเด็กมาอ้างว่าเป็นลูกอีกก็สายชิวครับนั่งดูแม่มดทำ quest กับเรื่องล่าสไลม์มา300ปีรู้ตัวอีกที level max แล้ว